สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับวันนี้นะครับ ก็เราก็จะมาเล่นเกม PSP นะครับ Dante's Inferno นะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ หลังจากที่เราอะไรนะ เราถล่มบอสนะครับบอสเนี่ยตาบอดไรเดนนี่แหละถล่มไปแล้วแล้วก็ ตอนนี้นะครับก็เราก็จะมาเล่น EP นี้เป็น EP ต่อไปเล่นจาก save ในครั้งที่แล้วนะครับ โอเคครับจะได้ ไม่ได้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะเข้าไปเล่นเลย โอเคเรากด save นี้นะครับแล้วก็เราก็เล่นต่อเลยครับ โอเคมา รู้สึกว่าตรงนี้จะมีทางไปอยู่นะ เดี๋ยวขอดูว่ามันมี item ให้ไหม น่าจะมีให้นะครับ ดูก่อน มีให้ไหม โอ้ยตะกี้เราก็น่าจะมาทางนี้แล้วก็มาสุดที่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็จะมี save ตรงนี้ด้วย โอเคครับกด R แล้วก็ โอเค มันจะบอกให้เรา move up and down โอเค มันจะห้อยๆนี่แหละครับเฮ้ย เดี๋ยว ลงมาหน่อยอ๋อ อันนี้ผมขอเข้าใจอยู่นะโหนทาซานนะครับเฮ้ย โอ้โหอ้าวโอ้โหอ้าว แม่หล่นลงไปซะละเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ <laughs> รอแป๊บนึง ผมไม่รู้จังหวะเองครับ โอเค ไปอีกโอเคอันนี้เข้าใจอยู่นะครับต้องโหนแบบทาซานนี่แหละ โอเค ก็คือต้องสอง step นะครับ กด R คือว่าแบบเอาไว้ให้มันใกล้ที่สุดนี่แหละ เฮ้ยจะ โอ้โห ไม่ได้ อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง โอ้ย เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่ ฝึกให้ได้แล้วกันผมก็งงๆอยู่นะ เอ้ยจบเอ้ยจบ มันบอกจำสองรอบ โอเคเอาแบบ ลงมาอีกลงมาอีก โอเคโหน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  ไปให้มันแบบอันนั้นที่สุดน่ะ กระโดดให้มันดีที่สุดน่ะ เฮ้ยจบ เฮ้ยจบอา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 เอ้า ไอ สองสามรอบแล้วเนี่ย แม่ยากจริงๆจนกว่าจะได้ละครับโอเค รู้ละรู้ละ ลงมาข้างล่างนะครับ มันจะสอนเราเนี่ยโอเค สุดที่ยัง โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทำยังไงดีทำยังไงดี เดี๋ยวผมขอกะจังหวะหน่อยนะครับ หนึ่ง สองเฮ้ยจบ โอ้โหไม่ถึงอ่ะ โอ้ไม่ไหวอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่จนกว่าจะได้นะครับ อดทนหน่อยนะครับ <laughs> ว่ายากจริงๆเลย กด2 step นะครับไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูจังหวะหน่อยนะครับหนึ่ง ไปอีกไปอีก โหนี่อีกดูว่ามันจะสุดตรงไหนนะครับโอเค โอ้ยมันจะมีตัว R นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง พอกด step ที่2จะมีตัว R เนาะ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ งงอยู่นะครับ พอมาต่อ มันไม่ได้เล่นนานเนาะ นานๆจะมาเล่นทีเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค แป๊บนึงนะ เฮ้ย โอ้ไม่ อ๋อ <coughs> จนกว่าจะได้นะครับ กด R นะครับมา โอเคลงมาอีกลงมาอีก โอเค กด R นะครับ <coughs> ผมยังงงๆอยู่เลยนะ โอ้ยมันไม่ยอม <coughs> กด R ให้นะฮะ จนกว่าจะได้แหละครับเนี่ย นี่ ก็ต้องกด2ทีนะฮะ โอ้ไปอีกต่ออีกแล้วนั่นน่ะ ดูซิว่ามันจะไปได้ไหมเนี่ย อึ๊บ อึ๊ด อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมจะได้ไม่ประมาทนะครับเดี๋ยวตรงนี้โอเค ครับไป ต้องไม่รีบด้วยนะครับ ค่อยๆไปนะครับ อึ๊บอึ๊บโอ้โหอย่างนี้เอง เดี๋ยวมาดู มันจะใกล้จะสุดละ ฮึบฮึบปึ๊บ เฮ้ยกด R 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 อาจจะเฮ้ย ตายละตายละ แม่ เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ ก็รู้สเต็ปละ กด R นะครับ ลงมาลงมาจะผ่านไหมเนี่ย <laughs> แหมยากจังโหนมันทาซานเลยครับ เอ้ย ฮึบฮึบ โอ้โหอย่างนี้นี่เองต้อง2สเต็ปนะครับ ผมก็กะจังหวะไม่เป็นเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน ฮึบฮึบ โอเค เข้าใจแล้วครับ จะมีจังหวะให้เราแบบเฮ้ยลงมานิดนึงลงมานิดนึง โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แหม ลงมาหน่อยลงมาหน่อย ให้มัน อันนี้นะฮะ สุดยังสุดยัง ไปอีก <coughs> นู้นตรงนู้นแหละครับ โอ้ถ้าทางมันจะไกลเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ ลงมานิดนึงลงมานิดนึงลงมานิดนึงเอาไว้ตรงนี้ได้อยู่ กด X 2 ครั้งนะครับแม่ตาย2 รอบนะ <laughs> ไปอีกไปอีกตรงนี้มันยากมากนะครับฮึบฮึบ โอเค เนี่ยผมก็ โหลงมาโหลงมาโอ้โหลงมาโอเค น่าจะสุดแล้วล่ะ X นะครับเฮ้ยจะ R R R โอเค โอ้โหโอ้โห <coughs> ตรงนี้เอาไงเนี่ย ดูก่อนดูก่อนนะครับดูก่อน จะตีอ๋อโอเคโอเค ให้มันพังนะครับตรงนี้เราถึงจะไปทางนู้นได้นะครับ อึ๊บ โอ้ย คนเป็นทาซานนะครับ ฮึบฮึบ โอเค มาอีกมาอีก ไม่ชินกับ ไอ้นี้เท่าไหร่นะครับ ไม่ชินไม่ชินเขาเรียกว่า เพิ่งมาเล่นนะฮะ นะครับว่างๆสักทีไอ EP ที่4เนี่ยผมก็เพิ่งจะมาเล่น กลับนะครับ <laughs> แม่อาจจะไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่ต้องมาซ้อมมือนะฮะ เดี๋ยวนี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอจังหวะแล้วก็กด X นะครับ1 2โอ้โห โอ้โหเกือบหล่นแล้วล่ะ โอ้อีกกว่าจะถึงนะครับแม่ ยากจริงๆหินจริงๆนะ โอเคลงมาลงมาอันนี้มีให้ save นะครับ รีบ save เลย <laughs> โอเค โอเคคราวนี้จะมีอ๋อนี่มีปล่อยวิญญาณนะครับ
We love each other. There's no evil in that.
มันจะมีให้เลือกนะครับเอาแบบไหน ถ้าผมเอาแบบนี้ล่ะ เลือกที่จะฆ่านะครับ
I love him!
เพียก็ให้ มันจะมีแบบช่วยชีวิตกับฆ่านะครับ เหมือนกันนั่นแหละโอ้ ไปต่อครับ
King Richard wants us to babysit 3,000 prisoners? That is the king's command?
พูดถึงที่มาที่ไปนะครับ
He intends to negotiate the exchange of these prisoners for the return of the True Cross.
Negotiate with heretics?
ประมาณนี้แหละฮะที่มาที่ไป
I can comfort you if you let my brother go.
I have a woman in Florence.
Dante, don't.
Let me comfort you.
โอเคครับเราไปต่อเลยนะครับ ดู cutscene หน่อยนึง นี่น่าจะเป็นประตู เชื่อมนะครับไปอีก เป็น cutscene นะครับ ก็จะมีประตูเขาเรียกว่าประตูไปอีกมิติหนึ่งนะฮะ ก็มีตอนนี้น่าจะเป็นบอสนะครับ
Looking for someone?
เป็นบอสนะครับ เป็นบอสตัวต่อไปนี่แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะไปปราบบอสตัวนี้ด้วยกันนะฮะ แล้วก็ ต้องผ่านประตู ตรงนี้ให้ได้นะครับแต่จะมีวิธีทำอยู่ครับ โอเคไป เดี๋ยวผมไปเอา item หน่อยนะ โอ้โหเดี๋ยว อันนี้กด R ก่อนปุ๊บ โอเคโอเคนี่อย่าเข้าไปตรงสายฟ้านะ จะโดนนะครับ ต้องคอยหลบตรงนี้นะฮะ จะลองเดินเข้าไปตรงนู้นหน่อยนะฮะมันเป็นยังไงเนี่ย เผื่อจะมี item นะครับ โอ้ โอเคเผื่อจะมี item อะไรให้เก็บนะครับ เนี่ยเนี่ยโอ้นี่ไงนี่ไง โอเคเฮ้ยจะนี่ เป็นเลือดนะครับถ้าเขียวๆนี่จะเป็นเลือด คุยกับลุงซะหน่อย
Winds of lust smite these damned. No hope of less pain, no hope of rest ever comforts them.
โอเคครับ เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่รอสักครู่ โอ้ย ไปละ สมมติจะมีกลไกอะไรสักอย่างนะ ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้ลองกดดูพื้บ นี่ อ้าวยังไงเนี่ย เอาไหมเอาไหมพื้บนี่เนี่ย โอเค ระวังด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เฮ้ย ยังไงเอ่ย จะมีวิธีนะครับทำให้ประตูเปิดนี่แหละ ใช่ไหม เฮ้ย อ๋อรู้แล้ว แล้วก็จะทำให้ประตูเปิดอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ต้องรีบไปนะครับต้องรีบกระโดดไปเลย เฮ้ยตุ๊ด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 โอ้ยโอเคเกือบไปแล้ว คราวนี้เป็นยังไง โอ้ยมาละศัตรูไอ้ตัวนี้มันตัวแสบนะครับ เอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้นี่แหละโอ้โหไปยืนซื่อบื้อ เฮ้ย โอ้โหยืนซื่อบื้อให้มัน ตบนะฮะ โอ้ย โอ้โห นี่ฮะไอ้ตัวมันจะแพ้ไม่กางเขนนะ นี่แพ้ไม่กางเขนนะนี่ซัดโอ้โห นี่ ไอ้โอ้โห มันจะแพ้ไม่กางเขนมากฮะ นี่ โอ้โหมันกินพลังงานเรามากเลยฮะ โอ้ย โอ้ย โอ้โห โหลดไปครึ่งหลอดอะ สงสัยต้องใช้วิธีนี้ละเฮ้ยจะ นี่ ตายเลย ต้องใช้ นี่ตายโอ้โห ตรงนี้ใช้ไอ้นี้ตั้งนานแล้วครับ นี่โอเค นี่ โอ้ย นี่โอ้โห นี่ทีเดียวเลยอ้าว มันต้องใช้โอ้ยตายละ เราจะลดนี่นะฮะตายอย่างเขียดนะฮะ เดี๋ยวมันบอกให้กด R นะฮะ ให้ โอเคเดี๋ยวบอกไงนะ กด R กด R แล้วก็ อ๋อโอเค จริงๆมีทางให้ขึ้นไปนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้เล่นไปครึ่งหลอดแล้ว <coughs> โอเค <coughs> อ้าว มันเป็นภรรยานะครับ เปลี่ยนร่างไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเคปุ๊บนี่เลยฮะ อันนี้พอเข้าใจได้นะครับ โอเคมันบอกเรานะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง กด R นะครับ ลากมานะครับกด R กด R ตรงนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไร ลงไปก่อนลงไปก่อนนะครับ ไปเอา item ก่อนนะครับมี item อยู่ ยังดีนะที่มี เลือดให้เรานะครับ ซัดไปครึ่งหลอดนะไอ้นั่นนะ โอ้เต็มที่เลยครับเต็มพิกัดเลย ถึงวันนี้โอเคโอเค นะครับ กด R แล้วก็ไอ้นี้มันก็จะ ขึ้นมานะครับ แล้วเราจะขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อโอเค นี่โอเค มันจะมี ให้เรานะครับเรากระโดด นี่กระโดดไปกด R นะครับ อันนี้จะเป็นอ๋อมันให้ item เรานะครับ โอเค นี่นะฮะทางนู้นก็มีจะทางไปนะครับ เราจะไปทางไหนเนี่ย ไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยว กด R นี่ นี่นะฮะ แล้วก็กด R โอ้ย โอเคเราขึ้นไปแล้วครับ เราก็เล่นไปตามเกมนะ ไปตรงนี้ถ้าทาง เราต้องต่อสู้มานะฮะโอ้ย เจอนี่ทีเดียวเฮ้ยจะนี่ทีเดียวเนี่ยตายอย่างเครียด นี่ตายอย่างเครียดนี่ ระวังไอ้ตัวนี้มันแบบ เฮ้ย damage มันโอ้โห โอ้โห damage มันเนี่ย เฮ้ย นี่เฮ้ย เฮ้ย นี่ไอ้ตัวเนี้ย ยากนะครับ โอ้ย พลัง HP สีม่วงจะหมดละ โอ้โหตาย เดี๋ยวไปกด R หน่อย สี่เหลี่ยมแล้วกันนี่
Couldn't resist that poor slave girl, could you?
นี่บั่นคอซะเลยโอเค โอเคโอ้โหได้ มาหน่อยหนึ่ง จะมีอีกนี่แหละครับ มาละโอ้โห นี่หัวเขาให้ฮะ กดเข้าไว้นะครับ มาอีกละมาอีกละโอ้โห มาอีกละโอ้โห เอ๊ะได้จัดการในตัวนี้หน่อยไอ้นี่โอ้ยเดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้ยไม่มีแล้วไม่มีวะโอ้โหต้องสู้อย่างเดียว เฮ้ย มาละ เฮ้ย นี่เอาเล่นไม้กางเขนเลยอ่ะนี่ ประหยัด เฮ้ย นี่ <coughs> โอ้โห หลบหน่อยครับหลบหน่อย นี่ โอ้โหตายเอานะครับ นี่ตายอยู่ตายอยู่ เฮ้ย นี่ต้องสู้หน่อยนะฮะ เฮ้ยโอ้โห เราจะหมดหลอดแล้วเนี่ยโอ้โห นี่เอาสู้แบบธรรมดาก็ได้ครับ โอ้จะหมดหลอดแล้ว โอเคผ่านไปแล้ว คราวนี้เป็นยังไง เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหจะหมดหลอดแล้วเนี่ย นี่ นี่เอาสิเอาสิเอาสิ นี่โอ้เดี๋ยว นี่มันจะมีวิธีของมันอยู่ครับผมไปอ่านไกด์มาละ เดี๋ยวไปไปไปเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ย โอ้ โอ้โหเอาเฮ้ยเฮ้ย ยากเหลือเกินตรงนี้ ผมตายเอาแล้วเนี่ยโอ้โห นี่มันให้เลือด นิดหน่อยนะครับ กันตายนะครับ จะผ่านไหมเนี่ย โหนแบบทาซานนะฮะ เดี๋ยวไปก่อนไปก่อน เก็บเลือดก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้โห เอานี่เล่นรวดเร็วเลยนะครับบั่นคอมาเลยเพื่อ นี่มันต้องมาสู้เสียเวลานะ นี่ เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนไปก่อนเฮ้ยไปก่อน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  เฮ้ยโอเคมีทางไปละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปเอ้ยโอเคเอ้ยโอ้โหไม่ได้ละ โอ้โหโอ้ย รำคาญมากเลย รำคาญรำคาญเอาไม้กางเขนไปกินฮะนี่เจอขึ้นเต่าสถานฟ้านะตะกันบอลแล้วเนี่ย เออ เอาใหม่เลย นี่เอาอย่างนี้ไปเลยนั่นแหละ โอ้โหนี่ โอ้โหกว่าจะได้ <laughs> อันนี้ เหมือนเดิม รีบไปรีบไปครับรีบไป มันจะมีตรงนี้นะฮะโอเคโอ้โห ไม่ได้แล้ว เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้ฮะนี่นี่ นี่นะฮะ โอ้โห โอเค ไอ้คลื่นเต่าสถานฟ้านะครับนี่ ไป มันจะมีตัวขัดขวางนะครับ นี่ เอา จะไปยังไงเนี่ยโอ้โห ไปไม่ได้นะฮะ โอ้โห นี่ นี่แหละโอเคโอเค อ้าวตาย ตายแล้วเว้ย ผมก็ไม่เสียเวลา นี่ เฮ้ยนี่ เราต้องหันในรูปงูเนี่ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย โอเคเฮ้ย นี่นะฮะ นี่โอเคเอ้ย นี่ไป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  เผามาเลยนี่เผามันนี่เผามัน อ๋อนี่แหละ โอเค แล้วก็ไปต่อนะครับ มาอีกแล้วโอ้โหครึ่งหลอด ผมก็ลืมเก็บ HP นะ มาอีกแล้วเว้ย นี่เล่นต้องเล่นอย่างนี้นะฮะ โอ้โหไอ้นี่มันแบบครึ่งหลอดนะฮะ ผมก็ลืมเก็บนะเมื่อกี้ฮะ นี่โอ้โห นี่อีนี่อีนี่นี่ เฮ้ย นี่ไปตายซะ เจอไม้กางเขนเนี่ยฮะ นี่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 เอาละเอาละไอ้เจ้าปึ๊บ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 นี่ไอ้เจ้า โอ้โหอีนี่อีกแล้วโอ้โหอีกแล้วอีกเอาอีกแล้ว ครึ่งหลอดนะฮะไอ้ ผมก็ลืมเก็บ HP เมื่อกี้ด้วยครับ โอ้โหเฮ้ย ไอ้ โอ้ย โหตายละ โอ้ รำคาญเหลือเกิน นี่ มาเยอะเหลือเกิน นี่นี่เอาสิเอาสิเอาสินี่ โอ้ย โอ้มันตอมเราใหญ่เลยฮะ โอเคครับมาถึงตรงนี้นะฮะ เสร็จละ มันจะมีเก็บอะไรนะพวก นี่ฮะ โอเคอ่ะกด R นะครับ ไปอย่างนี้ง่ายๆดีกว่า โอเค กด R นะครับกด อ่ะกด O ดีกว่าปล่อยเขาดีกว่า อ่ะไปเรียบร้อยนะครับ ไปขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปโอ้โห ไป ต้องกดตัวนี้เดี๋ยวผมจะเซฟไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปทางนู้นไอ้ก่อนหน้านี้อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ฮะอ๋อมันมีให้เราอยู่ โอ้เต็มหลอดเลย นี่เนี่ย เพราะหลังจากนี้นะครับจะเป็น เรา อะไรนะเราจะ เล่นกับบอสหน่อยนะครับ ผมจะกดแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ โอ้ย ถึงตรงนี้แล้วเป็นยังไงต่อ โอเคครับ เอาอย่างนี้เดี๋ยว ในคราวหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสู้กับบอสซะหน่อย นะครับ ก็ขอให้ผมก็จะหยุด pause ตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ค่อยมาติดตาม EP ที่ 5 แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ ขอบเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแจ้ง แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆวันนี้นะครับผมมาเล่น Dante's Inferno นะครับ เป็นเกม PSP อาจจะคล้ายๆเกม God of War นี่แหละครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านก็จะสนุกสนาน กับการ cast เกมนี้ให้ดูนะครับ อันนั้น EP นี้นะครับ EP ที่ 4 นะครับของ Dante's Inferno นะครับ ฉบับ PSP นะครับ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน EP ที่ 5 นะครับ